สวัสดีค่ะ จุรีพรชัยฤทธิ์จากเพจปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน by จุรีพรนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่ตุ๋ยมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ก็จะเป็นชุดที่ต้องบอกได้เลยว่าเปิดตาดอกนะคะ เปิดตาดอกอย่างไรนะคะทำให้ช่อดอกดี ช่อดอกพุ่งดีนะคะ ติดดอกดีผสมเกสรดีนะคะ ทุกท่านสอบถามมาเยอะแยะเลยนะคะสำหรับพี่น้องมือใหม่นะคะ หรือว่าท่านใดยังไม่เคยใช้ปุ๋ยทางใบนะคะ วันนี้นะคะจะเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าแต่ละตัวทำไมมันมีเวลาถามเข้ามาทำไมตุ๋ยต้องบอกว่ามีชุด4รายการ5รายการนะคะ ถือโอกาสเลยนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้ดูหน้าตา ท่านใดที่เคยใช้แล้วแล้วก็ได้ผลนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวที่ตุ๋ยจะเอามาให้ทุกท่านได้ดูในเรื่องของการเปิดตาดอกนะคะพี่น้องมีปัญหาเยอะแยะเลยว่าเวลาเปิดตาดอกเนี่ยทำไมมันมียอดแรงนะคะทำไมมันมียอดไหลออกมาแซมดอกต้องทำยังไงต้องใช้สูตรไหนนะคะ คือมันก็จะมีคำถามเข้ามาด้วยกับการที่เราจะสั่งชุดเปิดตาดอกนะคะ ทีนี้ตุ๋ยต้องเบื้องต้นเนี่ยตุ๋ยต้องขออนุญาตให้ดูนะคะว่าแต่ละชุดแต่ละตัวในชุดของเราเนี่ยมีกี่รายการนะคะ เมื่อก่อนเราจะแนะนำกันอยู่ที่4รายการ4รายการของเรานะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยตัวสารจับใบนะคะ ตัวนี้สารจับใบซึ่งเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ ที่ตุ๋ยต้องบอกว่าเราไม่ใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าตัวสารจับใบของเราเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เขามีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูดซึมปุ๋ยและยานะคะธาตุอาหารต่างๆนะคะ ที่เรามาผสมรวมกัน แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้สารจับใบนะคะ ปุ๋ยและยาที่เรานำมาผสมรวมกัน ซื้อมาแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดผงชนิดออยล์หรือว่าเป็นน้ำมันนะคะ การที่เราจะให้พวกธาตุอาหารต่างๆ หรือยาต่างๆ มันมาผสมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย มันจะยากมากนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีตัวพระเอกของเรานะคะ ตุ๋ยจะแนะนำทุกๆรอบนะคะ ทุกๆการฉีดพ่น ไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นยา ฉีดพ่นพวกยารายาแมลงแม้กระทั่งฉีดพ่นยาฆ่าหญ้า เราก็สามารถที่จะเอาตัวดูดซึมตัวสารจับใบของเราเนี่ยค่ะ ไปเป็นตัวทำละลาย ไปเป็นตัวช่วยในเรื่องของการดูดซึม ถ้าเป็นไม้ผลของเรานะคะ ที่ตุ๋ยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนนะคะลำไย มะยงชิด หรือว่ามะม่วงอะไรที่มันเป็นไม้ผลที่มันมีไขนวลใบไขเยอะๆนะคะ ตุ๋ยแนะนำให้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปเคลือบใบให้ใบมันใบเขียวดีนะคะ ตัวพระเอกของเรา ทีนี้ตัวที่2นะคะ ก็คือตัวนางเอกของเราที่เราจะไปควบคู่กันฉีดพ่นไปทุกๆครั้งทุกๆรอบ แล้วก็ใช้กับทุกๆพืชได้ด้วย ก็คือตัวที่เป็นแคลเซียมนะคะ ของเราเป็นแคลเซียมแล้วก็โบรอนนะคะ อยู่ในถุงเดียวกันอยู่ในรูปแบบของชนิดผงละลายน้ำได้ 100% ตัวแคลเซียมของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำไมตุ๋ยถึงแนะนำทุกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะจะไปเสริมสร้างความแข็งแรงให้ถึงระดับเซลล์ของพืชของเรา และเป็นตัวที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนรถขนส่งอาหารลำเลียงอาหารไปสู่กิ่งก้านใบไปสู่ทุกเซลล์ของต้นพืชของเรานะคะ ในเมื่อ ต้นพืชแข็งแรงด้วยแคลเซียมเซลล์แข็งแรงนะคะ โอกาสการเกิดโรคเกิดเชื้อราพวกแมลงมารบกวนเนี่ยจะเกิดได้น้อยในกลุ่มพืชที่ใช้แคลเซียมโบรอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดที่ไม่ทิ้งเลยนะคะ เราใช้ทุกๆรอบในรอบนี้นะคะ เขาจะจัดอยู่ในชุดของการเปิดตาดอก ซึ่งตัวนี้เขาจะไปช่วยทำให้ช่อดอกแข็งแรง เกสรแข็งแรง แล้วติดดีนะคะ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่า กรณีที่เป็นทุเรียนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าติดทุกช่อนะคะ ติดทุกช่อ ติด ทุกยอดเลยนะคะ ทีนี้ตัวที่3นะคะ ตัวที่3ก็จะเป็นสูตรที่ตัวกลางสูงก็คือสูตร 15-217 ตัวนี้จะหยุดการเจริญเติบโตทางลำต้นและใบนะคะ ก็คือเราสะสมอาหารมาที่ใบเต็มที่แล้วนะคะ เราพร้อมที่จะเปิดตาดอกเปิดช่อดอก ถ้ากรณีที่เป็นไม้ผล ถ้าเราเริ่มเจอนะคะ เราเจอว่ามันเป็นจุดไข่ปลานะคะ เป็นเม็ดไข่ปลามาเรื่อยๆแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะ ใช้สูตร 15-217 ผสมรวมกันนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นการแทงช่อได้ดี เพื่อกระตุ้นการเปิดตาดอกได้ดี ผสม เกสรได้ดี สามารถทำให้เกสรแข็งแรงนะคะสำหรับไม้ผลนะคะ ต้องบอกได้เลย ไม้ผลเนี่ยรวมทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชเถาเลื้อย ถั่วแตงอะไรที่เราต้องการเปิดตาดอกที่เราต้องการให้ติดดอกออกผลนะคะ ตัวนี้จะขาดไม่ได้ ตุ๋ยจะแนะนำเป็นสูตร 15-217 นะคะ ต้องบอกได้เลยถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ เรียกตัวเปิดตาดอกหรือจำสีนะคะ ว่าถุงสีฟ้าตัวนี้มีบทบาทสำคัญนะคะ เราก็จะยังมีตัวที่บำรุงด้วย ตัวหน้าก็ยังมี 10% นะคะ ก็ยังบำรุงด้วยเน้นดอกตัวหลังต่ำนะคะ อันนี้บำรุงได้สมส่วนนะคะ ยัง ช่วยในเรื่องของทางรากได้ด้วยนะคะ ตัวเป็นตัวที่3ทีนี้ตัวที่4ของเราเป็นแมกกาซิงสังกะสีคีเลต ตัวนี้ต้องบอกได้เลยนะคะว่า เขาจะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนให้กับพืชได้ทุกชนิดเลย โดยเฉพาะ พืชที่เราต้องการ ให้ยืดช่อ ยืดยอด แทงช่อดอกนะคะ เจอการเปิดตาดอก ตัวเปิดตาดอกเนี่ยพอเราเริ่มเห็นดอกลายๆ แต่เราจะดึงช่อดอกเขาด้วยตัวแมกกาซิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกมะม่วง ช่อดอกลำไยนะคะ พวกนี้ต้องการดึงช่อได้ดี แล้วตัวนี้เป็นสังกะสีนะคะ ต้องบอกได้เลยว่า เขากระตุ้นการสร้างฮอร์โมนได้ดีมากนะคะ พืชเราเนี่ยสร้างฮอร์โมนไม่ได้ เราต้องช่วยนะคะ เราต้องมีตัวช่วยทำให้เกสรเขาติดดี ทำให้พืชเราไม่โทรมนะคะ ตัวนี้เหมาะที่สุดเลยสำหรับการดึงช่อดึงยอด ป้องกันยอดหงิกใบหงิกในกลุ่มพริกมะเขือนะคะป้องกันต้นโทรมนะคะ ในพืชเถาเลื้อยได้ทุกชนิดเลยนะคะ เป็นตัวที่4ของเรา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ตุ๋ยจะแนะนำอยู่ที่ 4 รายการนะคะ ชุด 4 รายการก็จะมีสารจับใบมีแคลเซียมโบรอน แล้วก็มีปุ๋ยสูตรนะคะ แล้วก็ตัวมีสังกะสีแมกกาซิงของเรานะคะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะสามารถละลายน้ำได้ 100% แต่วันนี้นะคะ ตุ๋ยก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับตัวน้องใหม่ที่เรา จัดเข้ามาอยู่ในกลุ่มของทุกระยะนะคะ ทุกระยะของการฉีดพ่นตัวนี้ชื่อเกตวอลนะคะ เป็นธาตุซิลิคอนนะคะ จะมาช่วยเสริมทับอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ถึงระดับเซลล์เลยต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้จะมาเป็นกำแพง 3 ชั้น 4 ชั้นให้กับพืชของเรา ก็คือช่วยในเรื่องของ ทำให้ท่อน้ำท่ออาหารของพืชเราตรง กิ่งก้านใบ กิ่งต้นใหญ่ใบหนาใบกลางยอดอวบนะคะ แล้วก็ทำให้ผนังเซลล์ของต้นพืชของเราเนี่ยไม้ผลของเราเนี่ยสะอาดเกลี้ยงนะคะ มีพวกกาฝากพวกเขาเรียกว่าพวกตะไคร้พวกราดำๆราชมพูอะไรพวกนี้ที่มันมาเกาะมากินมาแฝงอยู่ต้นพืชของเราต้องบอกได้เลยว่า ถ้าเราใช้เกตวอลตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ส่งเสริมให้พืชเราแข็งแรง ระบบเซลล์แข็งแรงการติดช่อดอกดีนะคะ ยังทำให้ต้นใหญ่ใบกลางใบหนาได้ด้วย ตัวนี้ตุ๋ยเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ ถ้าท่านใดที่เคยใช้ 4 ตัวนะคะ 4 รายการอยู่ก็อยากจะให้เพิ่มนะคะ ตัวที่เป็นเกตวอลนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเสริมทับการทำงานของแคลเซียมโบรอนนะคะ สมมุติว่าแคลเซียมเนี่ยคือเขาแข็งแรงอยู่แล้วล่ะในระดับหนึ่งแต่เกตวอลเขาจะมาเสริมทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเรามาสร้างกำแพงให้กับพืชเราต้านโรคนะคะ ต้านโรคเชื้อราไวรัสแมลงได้ดีนะคะ ถึงพืชเราจะป่วยแต่ก็ป่วยน้อยนะคะ เพราะว่าเรามีวัคซีนต้องบอกได้เลยว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นวัคซีนของเราที่เราจะแนะนำให้ใช้สามารถใช้ได้ทุกรอบนะคะ ของพืชทุกชนิดเลย ทั้งชุดนะคะเปิดตาดอกจะมี 5 รายการนะคะ แล้วก็เราก็จะมีคู่มือนะคะสำคัญที่สุดในการใช้ปุ๋ยสูตรแล้วใช้เป็นชุดนะคะ เราจะมีคู่มือให้สำหรับพืชทุกระยะนะคะ ทุกของการฉีดพ่นหรือว่าพืชทุกชนิดนะคะ ตัวคู่มือจะเป็นตัวแทนตุ๋ยไปอยู่กับทุกท่าน เอาไว้ดูนะคะ เวลาเราฟังแล้วเราจำไม่ได้นะคะ ถ้าสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการชุดเปิดตาดอกนะคะ ชุดบำรุงดอกผสมเกสรดี ติดดอกดีขั้วเหนียวนะคะ สอบถามเข้ามาทักทายเข้ามาได้ที่ ช่องทางเพจ หรือถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลลึกๆเพิ่มขึ้นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มขึ้น ต้องการให้ตุ๋ยดูแลเป็นการส่วนตัว ก็โทรเข้ามาที่ได้ที่เบอร์ 0851993289 ได้เลยนะคะ